มึงเนี่ยมันลำบากส่ำไหนนี่บ้านอันมีแต่คนอยากมา สิมืดแล้วครับ ตามเวลาท้องถิ่นก็ 4 โมงครึ่งครับ พากันมาไล่งัวกับอ้ายเราตามเวลาท้องถิ่นกับ 4 โมงครึ่ง ตอนนี้ เวลากลางคืนมันสิยาวกว่ากลางวันครับ ช่วงนี้ อากาศมันสิหนาวครับ มันก็เลยสิบ่มีหญ้ากิน เพิ่นก็เลยสิเอาต้อนงัวเข้ามาอยู่บ้าน มาเลี้ยงอยู่บ้าน ชีวิตต่างประเทศมันบ่ได้สวยหรูตามที่คนอื่นอยากมานะครับ เบิ่งครับ กับอ้ายเรา TIC นี่ครับ มึงเนี่ยครับ มีแต่ก้อนหิน ชีวิตต่างประเทศมันบ่ได้สวยหรูตามที่คนอื่นอยากมาครับ แม่เลี้ยงงัว งัวก็มีแต่โตอ้วนๆนะครับ ไปแต่กินตับหวานแซ่บคือหยังนี่ <laughs> อากาศก็ตอนนี้ช่วงเช้าครับ อุณหภูมิที่ 9 องศาครับ หนาว มีแต่ภูเขาครับ แต่ว่าบ่มีต้นไม้ ชีวิตคนฟาร์มมัน นี่แหละครับ ชีวิตต่างประเทศ บ่ได้สวยหรูตามที่คนอื่นอยากเห็นอยากมา เมื่อยนำ
มันไกลอยู่เลยในการ
ง่วยไกลแล้วเว้ย
มัน 2 กิโล
เบิ่งไว้เด้อ ผู้ใดอยากมาต่างประเทศจังซี่ล่ะ มาต่างประเทศเบิ่งก้อนหินบ้านเขา ยามคืนมันสิยาวกว่ากลางวันครับ ตอนนี้ห่างจากประเทศไทยอยู่ 5 ชั่วโมงครับ เวลาอยู่ประเทศอิสราเอลสิช้ากว่าประเทศไทยอยู่ 5 ชั่วโมง หน้าหนาวเพิ่นสิปรับเป็น 5 ชั่วโมงครับ หน้าร้อนเพิ่นสิปรับเหลือ 4 ชั่วโมง คนอยู่ทางบ้านเฮาสงสัยกินข้าวนอนล่ะบ่จักปานนี้ บ้านเฮามันก็สิจักทุ่ม 3 ทุ่มอะบ่จัก